แหละ ก็สวัสดีครับเราอยู่กับผมพอดีเชียวนะครับแล้วผมก็จะมาเล่นเกมนี้ ผมค้างไว้นะ แล้วผมก็จะมาซิ่งกันนะครับ มาใส่หมวกกันน็อกก่อนเลยใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่คือพ่อผม และนี่คือแม่ผม เมื่อสองคนมีลูก และนี่คือผม ทำไมกูเป็นมอเตอร์ไซค์วะ แล้วผมก็จะมายกล้อนะครับแมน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 แล้วก็ตาย จะมาครับ เวลาอยากไม่อยากบาดเจ็บนะครับก็ต้องใส่กรอบป้องกันด้วยครับ มอเตอร์ไซค์อะไรจะได้ไปนู่นวะนะ มอเตอร์ไซค์จ้า <laughs> ผมก็จะเนี่ยมีปืนด้วย นะครับมีปืนเหมือน LAC เลยนะครับ แต่รถอินเทสผมยังหาไม่ได้นะเพราะว่า มันต้องโหลดจากอันไหนครับ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ จำกันแล้วก่อน ความปลอดภัยนะครับผม เมื่อวันนี้มีคนมาท้าผมแข่งนะก็คือแบบบอทล่องหนนะ เป็นแบบบอทล่องหนอะ เนี่ยมันแข่งกับผมอยู่ โอ้โหเนี่ย มันไปแล้วครับมันเลี้ยวไปแล้ว โอ้คนอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่ามันเป็นแค่วิญญาณนะ เอ็น งั้นไปดู มา อะไร
เปล่า
ถอดหมวกกันน็อกก่อนนะครับ เราจะลองไม่ใส่หมวกกันน็อกดูนะโอ้บอทมันไกล
อารีคล้ายมงคลเอ้ามาอย่างเนี้ย
ผมทำบั๊กในเกมได้ครับให้แบบนี้ สวัสดีครับผมบักแบบชูอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงว่าไปโผล่ลงว่า
โอ้ยเว้ย
เนี่ยครับไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ซิ่งได้นะน้อง ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ซิ่งได้นะ ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ซิ่งได้นะ แต่ในชีวิตจริงอย่าไปทำนะครับเดี๋ยวตำรวจจับเอานะครับ ถ้าตำรวจจับก็จะไม่ได้ดูพี่เป็นเวลานานนะ เวลาหลายสิบชาติเลยแหละหลายสิบเดือน อ๋อนี่ผมเนี่ยบ้านเกิดผม ผมกลับมาบ้านเกิดผมละ ในบ้านเกิดผมครับ กดไม่ได้นะครับ งั้นเรามาดูเรื่องของบ้านกันเดี๋ยว โอเคตรงนี้เปิดไม่ได้เยี่ยมเลย แล้วหลังบ้านเนาะ อุ๊ย โอ้นี่เป็นเหมือนคอมนะคอมยิงได้ไหม ยิงไม่ยิงไม่ งั้นต่อไปไปดูฉบับ LAC กันเลยครับผม กลับมาแล้วนะครับผมก็มาดูฉบับ GTA 5 กันนะครับผม <laughs> เราเล่นเป็น GTA ที่เป็น LAC นะครับผม อ่ะ เรามาดูฉบับนี้กันเลยนะครับผม ก็ เคส98นะ แล้วก็มุมมองผมนะครับก็จะเป็นนี้เลย นะครับ มึงทำกูมึงทำกู มึงทำกู เกมนี้วิ่งไม่ได้นะครับเกมนี้วิ่งได้กระโดดได้นะครับ มึงทำกู เฮ้ยกูชิวนิ้วกลางใส่แม่งเลย ทำกูทำไมทำกูทำไมกูต่อยแม่งเลย เห็บ <laughs> ก็ เดี๋ยวไปทำตามนะครับ ก็ กดไปที่ตัว2ครั้งนะครับ ก็กดมาครับ ตรงนี้เลยนะครับผมเอาวิธีกินเหล้านะครับ กดมา ตรงนี้
หน่อยสอนในไลน์เนี่ยเข้าไปดูข้างล่าง
ตรงไหนนะตรงนี้นะครับผม
หืม
แล้วก็ กิน3 2เอิกจะเริ่มเมาส์นะครับ อัน1เอิกนะครับ2เอิก เห็นอะไรไหมครับ มุมกล้องนะครับจะ เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็อีกอึกหนึ่ง โอ้กินจนจะค่ำเลย ใช้ซูมก่อนนะครับ
ได้เรียนคลิปเลยนะวันนี้นะ
ครับ QD
ไม่ได้เปิดคลิปเรียนเลยนะ
เดครับ นี่ครับผมก็จะเมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเมาแล้วขับดูนะ ติ๊ดติ้ว ตึงดูดูปิ้ว ดู อยากได้อะ
น่ารักว่ะ
น่ารักชื่อให้หน่อย
<laughs>
จิ้ว
พี่ธีระคิดได้ไงเนี่ย
แล้วก็เลี้ยวอัตโนมัติเลยนะครับดู ผมไม่ได้กดอะไรทั้งสิ้นเลยนะดู ทำไม
มาอีกแล้วสองเก้า
บ๊ายบายครับผม